สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงนะคะ เบิงวิธีการไล่ยุงไล่แมลงนะคะ ของวิธี บ้านๆนะคะ สูตรมาแต่เฒ่าแต่แก่ของเพิ่นนะคะ นี่นะคะ พี่น้องก็เป็นการสุมไฟงัว บ่ได้สุมไฟดอกให้แบบว่าเอาแต่ควันมันน่ะนะเอาแต่ควันพอแต่ว่ามันไปไล่ยุงไล่แมงนะคะ เพราะว่า กว่าสิว่ามันเห็นได้ชัดเจนนะคะ ที่แรกก็บ่เชื่อเพิ่นดอก เห็นเพิ่นเอาใบตะไคร้ใบยูคา ใบตะไคร้กับใบยูคาแค่นี้เนาะ มาอันนั้น รมควันให้งัวนะคะ มันก็ช่วยได้ผลอีกระดับหนึ่งอยู่นะคะ เริ่มบ่มีแมงวันนะคะนั่น แต่กี้แมงวันสิเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มันสิเต็มหลังงัวมันสิ จับอยู่หลังงัวจั่งซี้ แต่กี้นี่เบิ่งบ่ได้เลยนะคะมีแต่แมงวันอยู่ในหลังงัว นี่แต่กี้ในหลังงัวนี่สิเต็มเลย แต่ว่าก็สิอูดแต่ยามมื้อแลงนะคะ นี่ก็สิรมควันแต่ยามมื้อแลง
มันบ่พอมันจะมากินเสื้อผ้า
สงสัยอยากกินเพื่องมั้ง
โอ้ยคิดถึงหยา
<laughs>
อือ ก็ให้เขาแก้กิน
นี่นะคะ มื้อใดฝนตกก็สิบ่ได้ก่อนะคะ เพราะว่ามันอันนี้เนาะ เราจะก่อเป็นสามมุมเลยนะคะ เพราะว่าบางมื้อลมก็สิบ่ได้มาแต่ ทางนั้นทางเดียวนะคะ นี่ก็สิกองหนึ่ง แล้วมาหันกองหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อใดลมมาทางแต่ทาง ทิศเหนือทิศใต้ก็สิได้ถึกทุกทางนะคะ เพราะว่าบางมื้อไปก่ออยู่พุ่นลมมันก็ไปอีกทางหนึ่งเราก็เลยก่อทั้งสามทางเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการตัดปัญหา ได้อีก นี่นะคะ แต่กี้นี่พี่น้องเอ้ย แมงวันนี่สิเกาะเต็ม เพราะว่ายาเบิดนะคะใส่พาดเบิดบ่ได้เอามาฉีดแล้ว นี่ แต่กี้นี่ต้นนี้นี่มีแต่แมงวันเลยนะคะ นี่ แมงวันสิตอมในหลังเพิ่น ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิกำจัดแมงวันได้ เผอิญเห็นคอกใหญ่เพิ่นเฮ็ดนะคะคอกใหญ่เพิ่นเอาอันนั้นมารมควันเอาทุกแลง ก็บ่มีนะคะก็ลดได้แหน่อยู่ สังเกตได้เลยว่าแต่กี้ในเรือนนะคะสิมีแมงวันหลาย ยายเพิ่นก็อูดในแกบซุมื้อ มันก็เริ่มลดลงไป นี่นะคะ ผู้ใดล่ะพาเฮ็ดเอาใบอันนี้มาใส่อูดยุง
เกี่ยวนี่อยู่ไส
อยู่หั้นน่ะ
บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้
อ้วนขึ้นแน่บ่คะนี่ <laughs> เพิ่นขันนะคะเพิ่นอยากอันได้หญ้า จากไรหญ้าแต่ว่าก็บ่ได้อยากให้กินหญ้าหลาย แต่ว่าพ่อบ่ให้ฉันก็ไม่กิน แต่จะกินหญ้า ให้หญ้าหลายบ่ได้นะคะเพิ่นสิบ่กินเฟืองมันสิอิ่ม นะคะลมควัน ถ้าเราไปซื้อเครื่องมาพ่นควันมันก็ เพิ่มต้นทุนไปอีกนะคะ ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ล่ะ ได้ประโยชน์เห็นผลคือกัน ก็สิใช้ไฟซอยไล่ยุงนำแหน่ ควันบางเทื่อก็บ่ถูกบางเทื่อก็ถูกแล้วแต่ลมยังว่า เบิ่งดาก มากกล้องแท้บ่ หึ อ้าวลงไปทางหัวนอนบัดนี้ เบิ่งมันเด้อเฟืองถีบแนว เดี๋ยวสิพาไปทางผุนนะคะ นี่เลยนะคะก็อย่าลืมลองไปใส่เฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากอะคือสิเพิ่นคือสิเฮ็ดหลายอยู่ดอกแต่ว่าบางคนก็สิบ่ฮู้นะคะว่า เฮ็ดจั่งใด นี่ล่ะใบยูคาใบตะไคร้นะคะ เฟืองโฮมให้มันเกิดควันจั่งซี้ ซอยได้แน่อยู่นะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องจันทร์ทิพย์ฟาร์มด้วยนะคะ